สวัสดีครับแฟนๆช่อง เจ ที วี มวยไทยเรากลับมาแล้วครับ <laughs> หลังจากห่างหายไปนานกว่า แปด เดือน จริงๆทางช่อง เจ ที วี มวยไทยรู้ข่าวว่าจะมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า เราเลยแอบเข้าไปเก็บตัวในหลุมหลบภัยใต้ดินลึก สามสิบ กิโลเมตร ตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นเวลา แปด เดือน ไม่ได้ใช้เน็ตไม่ได้ใช้มือถือ จนเราทนไม่ไหว มีคนส่งจดหมายลงไปบอกเราว่าโรคระบาดหยุดแล้วและมวยกลับมาต่อยแล้ว เราเลยกลับขึ้นมาเพื่อนำเสนอประวัตินักมวยให้แฟนๆช่อง เจ ที วี มวยไทยได้รับฟังกันอีกครั้งครับ <laughs> ก็ว่ากันไปครับสงสัยจะดูหนังเยอะจนเพี้ยนไปแล้วหวังว่าแฟนๆช่อง เจ ที วี มวยไทยจะยังให้การสนับสนุนช่อง เจ ที วี มวยไทยอย่างอบอุ่นแบบเคยนะครับช่อง เจ ที วี มวยไทยก็ขอน้อมรับกราบขออภัยหากทำให้แฟนๆคิดถึงนานกว่าครึ่งปีสำหรับวันนี้ช่อง เจ ที วี มวยไทยจะนำประวัตินักมวยเปิดหัวเจ้าของธุรกิจลาบหน้าใหม่ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดแน่นอนหลังจากเขามีเวลาพักจากรายการชกมวยนักมวยคนนี้ได้ใช้เวลาว่างมาทำธุรกิจหลายอย่างจนตอนนี้มาอยู่ที่ธุรกิจขายลาบซึ่งได้แรงบันดาลใจจากญาติผู้ใหญ่ของเขาเปิดร้านอยู่ที่ บี ที เอส สะพานควายชื่อร้านจิ้มจุ่มสอสะพานควายเป็นน้าของเขาเองยังไงแฟนๆช่วยไปอุดหนุนได้เลยนะครับร้านนี้ทางช่อง เจ ที วี มวยไทยรับรองว่าแซ่บอีหลีกลับมาที่นักมวยคนดังที่แฟนๆรู้จักดีเขาคนนั้นคือนักชกจากแดนลำดวนดีกรีแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์สนามมวยลุมพินีนั่นคือซุปเปอร์เจ๋งสอสมานการ์เมนต์หรือซุปเปอร์เจ๋งพอพินพัฒน์ที่หลายๆคนขอประวัติของเขาเข้ามาทางหลังไมค์เพราะอยากกินลาบเอ้ยไม่ใช่นะครับเพราะว่าจากสไตล์การชกประเภทครบเครื่องฝีมือเข่าจัดจ้านจนได้รับฉายาขุนเข่าอวตารและตอนนี้เขาผันตัวมาขายอาหารอีสานทางช่อง เจ ที วี มวยไทยจะมาเล่าประวัติชีวิตของเขาพร้อมอัปเดตชีวิตปัจจุบันให้ทุกท่านได้รับทราบแบบละเอียดกันครับก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กำลังใจช่อง เจ ที วี มวยไทยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับซุปเปอร์เจ๋งสอสมานการ์เมนต์หรือซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์มีชื่อจริงว่านายจิรายุสว่างภพชื่อเล่นดั้งเดิมชื่อนิกชื่อเล่นภาษาเขมรที่บ้านหัวเสือเรียกเขาว่าจองแรงแปลเป็นภาษาไทยว่าอยากชกอยากเตะอยากต่อยแค่ชื่อก็เป็นนักสู้ตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะครับเนี่ยซุปเปอร์เจ๋งเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าสามห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมมีบิดาชื่อคุณพ่อสากลสว่างภพมารดาชื่อคุณแม่วนิดาสว่างภพทั้งพ่อและแม่มีอาชีพทำนาทำสวนค้าขายภูมิลำเนาเป็นชาวศรีสะเกษหมู่ สิบสาม ตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษมีพี่น้องทั้งหมดสองคนซุปเปอร์เจ๋งเป็นพี่ชายคนโตมีน้องสาวหนึ่งคนชื่อน้องหน่อยการศึกษาจบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหัวเสือตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนชุมชนบ้านบางสะเลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีระดับปวสจบจากวิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการระดับปริญญาตรีจบคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการวิทยาลัยทองสุขรับปริญญาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สอง ห้าหกสอง ปัจจุบันมีแฟนแล้วชื่อน้องนกหรือนางสาวสิริวัลเทาสิริปัจจุบันมีลูกด้วยกันหนึ่งคนซุปเปอร์เจ๋งขึ้นชกมวยครั้งแรกเมื่ออายุได้แปดขวบปีใช้ชื่อชกครั้งแรกว่าตีเล็กสักหัวเสือครูมวยคนแรกคือคุณพ่อสากลสว่างภพพ่อของเขาเองค่าตัวไฟแรกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าตัวปัจจุบัน ห้าหมื่น บาทปัจจุบันสังกัดศึกเกียรติเพชรใช้สีเสื้อสอสมานกาเมนสไตล์การชกเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือเตะต่อยคล่องว่องไวในแข็งแกร่งเป็นสไตล์เดินหน้าจับเข่าตีไล่แขนเก่งกล้าแลกกล้าชนเข่าในปั้มตีแข็งแรงเหนียวแน่นมีศอกดักสลับกับเข่าน้ำหนักชกที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ฉายามวยมนุษย์หินเจ็ดสีและขุนเข่าอวตารมีเสียปุ๊คุณณัฐิพงษ์คำหงและเสียเต้กำนันแม้นเป็นผู้จัดการมีคุณสมานบุญยอเป็นหัวหน้าคณะมีป๋าชุนเกียรติเพชรหรือคุณพีรพงษ์ธีระเดชพงษ์ให้การสนับสนุนมีเทรนเนอร์คือทูลหนองกีเฉียบเกียรติเพชรและเอกฤทธิ์มกรุงเทพธนบุรีสถานที่ฟิตซ้อมค่ายมวยสอสมานกาเมนปอพีนภัทรเลขที่ แปดสิบหกทับสามสิบ ซอยกำนันแม้นสิบสามแยกสิบเก้าบางบอนกรุงเทพสีเสื้อที่เคยใช้ทั้งหมดคือตีเล็กสักหัวเสือหยกเพชรเพชรห้วยทับทันหยกเพชรเพชรเจ้าพญาหวยเจ๋งสออูตะเภายิมซุปเปอร์เจ๋งปอพินภัทรและซุปเปอร์เจ๋งสอสมานกาเมนสถิติการชกทั้งหมดห้าร้อยไฟชนะสองร้อยสามสิบแพ้สามสิบเสมอสิบครั้งนักชกในดวงใจคือกิ่งซางกอศักดิ์ลำพูนคติประจำใจคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดไฟที่ประทับใจคือไฟที่ชนะซื่อสัตย์แปะมินบุรีได้แชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ที่สนามมวยลุมพินีไฟที่เจ็บที่สุดคือไฟที่แพ้น็อกให้กับโชคดีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสถานที่ท่องเที่ยวที่ประทับใจคือเกาะสมุยประเทศที่อยากไปคือประเทศดูไบอาหารจานโปรดคือลาบเป็ดเวลาว่างชอบร้องเพลงนอกจากกีฬาชกมวยแล้วเขาชอบเตะฟุตบอลความใฝ่ฝันอยากเป็นแชมป์เวทีมวยมาตรฐานของเมืองไทยรายการทีวีที่ชื่นชอบคือมวยไทยทุกช่องและรายการชิงร้อยชิงล้านซันชายเดย์นักร้องที่ชื่นชอบคือพี่เสกโลโซดาราที่ชื่นชอบคือใบเฟิร์นพิมชนกธุรกิจที่ผ่านมาของซุปเปอร์เจ๋งคือซุปเปอร์เจ๋งลอดช่องเคยขายที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองธุรกิจขายลอตเตอรี่ข้างร้านซุปเปอร์ลอดช่องและปัจจุบันเปิดธุรกิจร้านขายอาหารอีสานอยู่หน้าตึกสมานการ์เมนต์ตลาดสำเพ็งสองเกียรติประวัติด้านการชกมวยได้แชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์สนามเวทีมวยลุมพินีและได้ที่สี่มวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสี่สถิติการชกสิบไฟหลังสุดสิบห้ากันยายนสองห้าหกหนึ่งแพ้คะแนนซื่อสัตย์แปะมินบุรีหนึ่งธันวาคมสองห้าหกหนึ่งชนะคะแนนมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์หกมกราคมสองห้าหกสองแพ้คะแนนโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกสองแพ้คะแนนดอนคิงหมอเบสกำมลาสิบสี่เมษายนสองห้าหกสองชนะคะแนนจอมโหดอิมิเนนต์แอร์สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกสองแพ้คะแนนจอมโหดอิมิเนนต์แอร์แปดกันยายนสองห้าหกสองชนะคะแนนเมืองลบสอสละชีพสี่ตุลาคมสอง ห้าหกสอง แพ้คะแนนนรินทร์เดชกอแสงจันทร์ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสอง แพ้คะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มและล่าสุด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม แพ้คะแนนเพชรสายฝนเอราวัณซุปเปอร์เจ๋งเกิดในครอบครัวชนบทในหมู่บ้านหมู่ที่ สิบสาม บ้านหัวเสือตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษคุณพ่อและคุณแม่มีอาชีพทำนาทำไร่ทำสวนและค้าขายเขามีพี่น้องสองคนรวมตัวเขาและน้องสาวอีกหนึ่งคนซุปเปอร์เจ๋งได้รับการผลักดันจากผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นครูมวยคนแรกให้กับเขาจากแดนดินถิ่นหัวเสือหมู่บ้านแห่งการต่อสู้ในพื้นที่ภูมิลำเนานั้นชาวบ้านหรือครอบครัวของเขาใช้ภาษาถิ่นเป็นภาษาขแมร์ชื่อหมู่บ้านเขานั้นเรียกว่าบ้านสล็อกกบาลคลาแปลเป็นภาษาไทยว่าบ้านหัวเสือบ้านเดียวกับสุภโชคสารชาติและสุพนัทเหมือนตานักเตะทีมชาติไทยและนักเตะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซุปเปอร์เจ๋งเริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนแถวบ้านนั่นคือโรงเรียนบ้านหัวเสือการเรียนนั้นเขาไม่สันทัดเท่าไหร่แต่ตัวเขามีความขยันอดทนทำให้สามารถผ่านการเรียนในแต่ละลำดับชั้นขึ้นมาได้ในช่วงวัยเด็กนั้นเขาได้เริ่มเข้าสู่วงการมวยตั้งแต่อายุได้แปดขวบเนื่องจากในพื้นที่สล็อกกบาลคลาหรือบ้านหัวเสือนั้นขึ้นชื่อว่าชื่นชอบการต่อสู้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้เขาได้มีโอกาสขึ้นชกมวยแถวบ้านโดยครั้งนั้นได้ใช้ชื่อว่าตีเล็กศักดิ์หัวเสือจนเขาได้ชื่อตั้งแต่เด็กเป็นภาษาขแมรที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าไอ้จองแรงซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าอยากชกอยากเตะอยากต่อยเขาได้ขึ้นชกมวยแถวเขตอำเภอต่างๆในจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงหลายครั้งจนคุณพ่อสากลและทีมงานมวยเสี่ยปุ๊หรือคุณณัฐิพงษ์คำผงและกลุ่มผู้สนับสนุนต่างๆได้พาเขาเข้ามาชกในเมืองกรุงในชื่อมวยหยกเพชรเพชรห้วยทับทันหรือหยกเพชรเพชรเจ้าพระยาจนเริ่มมีชื่อชั้นในเมืองกรุงและเริ่มเป็นที่รู้จักในสายภูธรจากนั้นผลงานของซุปเปอร์เจ๋งไปเข้าตาหัวหน้าค่ายสออูตะเภายิมอย่างนาวาเอกสำลิดยนต์เปี่ยมซึ่งเป็นเจ้าของค่ายมวยอยู่ที่ถนนสุขุมวิทตำบลพลาอำเภอบ้านกลางจังหวัดระยองจากนั้นซุปเปอร์เจ๋งได้เปลี่ยนสีเสื้ออีกครั้งเป็นกล้วยเจ๋งสออูตะเภายิมเขาได้รับการสั่งสอนฝึกปรือจากนาวาเอกสำลิดให้มีชื่อเสียงจนสามารถมีโอกาสขึ้นชกในเวทีดังเมืองกรุงช่วงที่เขาอายุได้ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีพิกัดร้อยปอนด์มีเหตุที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องพลิกผันเกือบเอาชีวิตไม่รอดอีกครั้งเพราะถูกวางยาหลังจากที่เขากำลังฟอร์มสดชนะติดต่อกันสามไฟต์และไฟต์จุดเปลี่ยนก็มาถึงนัดนั้นเป็นไฟต์ที่เขาต้องขึ้นชกกับจอมยุทธจิ๋ววอลุ่งทวีหรือโชคดีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมปัจจุบันในศึกเจ้าเมืองชนเวทีมวยราชดำเนิน สิบหก สิงหาปี ห้าสาม ก่อนขึ้นชกเขาเตรียมพร้อมฟิตซ้อมมาอย่างดีแต่แล้วก่อนขึ้นชกเพียงไม่กี่ชั่วโมงเขาได้ดื่มน้ำที่ไม่ใช่ของทีมงานเตรียมไว้เขารู้สึกกระสับกระส่ายอ่อนเพลียหมดแรงลงดื้อๆขับถ่ายและเข้าห้องน้ำฉี่หลายรอบเขาจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพี่เลี้ยงซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นคุณพ่อของเขาว่า รู้สึกไม่ดีเลยไม่มีแรงพี่เลี้ยงก็บอกให้เขากัดฟันขึ้นสังเวียนไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเป็นอะไรหรือว่าโดนอะไรมาหลังจากนั้นเขาขึ้นเวทีเพื่อไล่ลำไหว้ครูตามสูตรแม่ไม้มวยไทยจนถึงเวลาชกยกที่หนึ่งเขาออกอาวุธดูแปลกตาสำหรับแฟนมวยมากๆทั้งที่ชนะมาสามไฟต์ติดจึงทำให้แฟนมวยหลายๆคนด่าทอโห่ไล่เขาให้ลงเวทีขึ้นยกที่สองกรรมการจึงประกาศไม่มีการตัดสินผลการชกในไฟต์ดังกล่าวโดยกล่าวว่าเขาชกไม่สมศักดิ์ศรีเมื่อลงจากเวทีโปรโมเตอร์ที่รู้สึกผิดหวังกับการชกของเขาและโกรธมากคิดว่ามีการล้มมวยโปรโมเตอร์จึงใช้ความรุนแรงกับเขาและพ่อของเขาซึ่งเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขาไม่พอใจมากที่โปรโมเตอร์มาทำกับลูกของตนอย่างนี้จึงเกิดการชุลมุนกันขึ้นเขาถูกนำตัวไปสอบสวนว่าล้มมวยหรือไม่แต่ตัวเขาเองยืนยันหนักแน่นว่าเขาไม่ได้ล้มมวยด้วยสัจจะวาจาของเขาเขาจึงให้ตำรวจพาไปตรวจที่โรงพยาบาลเมื่อไปถึงโรงพยาบาลไม่ทำการตรวจให้กับบุคคลที่ไม่มีเหตุอันควรและหลายคนก็เชื่อว่าเขาไม่ได้ล้มมวยจึงให้เขาเดินทางกลับค่ายเพื่อกลับไปพักผ่อนระหว่างเดินทางกลับค่ายเขาพบว่าตัวเขาเองกำลังจะช็อกจึงได้บอกคนในรถว่าเขาไม่ไหวแล้วรถของค่ายจึงหันหัวเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดตอนนั้นคือโรงพยาบาลบางกอกสามแถวพระประแดงแพทย์ได้ตรวจร่างกายของเขาอย่างละเอียดพบว่าอาการของเขาไม่ดีเลยหากมาช้าอันตรายถึงชีวิตจากภาวะอาหารเป็นพิษเฉียบพลันคืนนั้นเขาต้องได้นอนแอดมิทที่โรงพยาบาลเพื่อเฝ้าดูอาการเป็นเวลาหนึ่งคืนเขามาคิดทบทวนชีวิตจนต้องนอนร้องไห้เสียใจว่าชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้หลังจากไฟนั้นทางค่ายมวยกับผู้จัดก็มีปัญหากันเขาจึงตัดสินใจกลับไปชกภูธรเหมือนเดิมดีกว่าแม้ว่าครั้งหนึ่งครูยอดธงเสนานันท์เคยขึ้นมอบเข็มขัดแชมป์ให้เขาที่เวทีมวยเทพประสิทธิ์พัทยาหลังจากเดินสายภูธรอีกครั้งเขาก็ได้รับโอกาสจากค่ายน้องใหม่ซึ่งเป็นค่ายมวยคนบ้านเดียวกันนั่นคือสีเสื้อปอพีนภัทรมีเสี่ยปุ๊คุณณัฐิพงษ์คำผงเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะเดิมทีเสี่ยปุ๊เป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานทอผ้ากาเมนต์ย่านบางบอนหันมาทำค่ายมวยจึงได้ชวนซุปเปอร์เจ๋งมาร่วมค่ายด้วยกันเพราะว่าพื้นฐานเป็นคนบ้านเดียวกันและสนับสนุนกันมาตั้งแต่เด็กเขาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรพญาไทเขตห้วยขวางมีเฉียบเกียรติเพชรและทูลหนองกีสองเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมชกในสังกัดศึกเกียรติเพชรโดยมีป๋าชุนเกียรติเพชรให้การสนับสนุนเขาได้กลับมาฝึกซ้อมที่ค่ายครั้งนี้เขาได้ใช้สีเสื้อซุปเปอร์เจ๋งปอพีนภัทรเพื่อสู้ศึกจนชื่อเสียงของเขากลับมาอีกครั้งเมื่อเขาได้เข้าชกในรายการมวยรอบปูนเสือตัวที่สิบสี่ถ่ายทอดสดการชกทางช่องเจ็ดสีเขาได้กลับมาฝึกซ้อมที่ค่ายมวยสอสมานการ์เมนต์ปอพีนภัทรเลขที่ แปดสิบหกทับสามสิบ ซอยกำนันแม้น สิบสาม แยก สิบเก้า บางบอนกรุงเทพจนจบมวยรอบเขาสามารถฝ่าฟันไปจนได้อันดับที่สี่ของมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสี่ได้สำเร็จต่อมาเสี่ยสมานบุญยอได้หันมาทำค่ายมวยโดยใช้ชื่อสีเสื้อสอสมานการ์เมนต์เสี่ยปุ๊ผู้จัดการของซุปเปอร์เจ๋งปอพินภัทรจึงได้ให้ซุปเปอร์เจ๋งย้ายมาสังกัดสอสมานการ์เมนต์เป็นคนแรกของค่ายและเขาก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดจนในปี สองห้า ห้าหกศูนย์ เขามีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เวทีมวยลุมพินีในศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกลวันที่ แปด กันยายน หกสิบ โดยใช้สีเสื้อซุปเปอร์เจ๋งสอสมานการ์เมนต์พบกับซื่อสัตย์แปะมินบุรีทั้งคู่สู้กันอย่างดุเดือดสุดมันสุดท้ายเป็นซุปเปอร์เจ๋งสามารถเอาชนะคะแนนไปได้และได้แชมป์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เวทีมวยลุมพินีมาคาดเอวได้สำเร็จระหว่างการชกมวยนั้นเขาไม่เคยทิ้งการเรียนเรียนควบคู่ไปกับการชกมวยตลอดจนเขาสามารถเรียนจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการวิทยาลัยทองสุขและรับปริญญาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสอง สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวญาติพี่น้องเสี่ยปุ๊เสี่ยสมานและคนอื่นๆอีกหลายคนที่คอยสนับสนุนเขามาตลอดซุปเปอร์เจ๋งเขาได้กล่าวว่าการชกมวยมันทุ่มเทมากจะเป็นนักมวยฝีมือดีต้องยกเวลาให้กับการฝึกซ้อมทั้งหมดบางทีมันก็เหนื่อยเกินกว่าที่จะเรียนได้ผมโชคดีที่คนรอบข้างสนับสนุนมีทั้งป๋าสมานคอยช่วยเหลือทุกด้านมีพี่เต้คอยให้คำปรึกษามีแฟนช่วยติววิชายากๆให้มีน้องๆในค่ายคอยให้กำลังใจเรียนเถอะครับถ้ามีโอกาสเรามีวิชามวยเป็นอาวุธป้องกันร่างกายก็จริงแต่ถ้ามีวิชาความรู้เป็นอาวุธป้องกันชีวิตด้วยก็จะยิ่งดีใหญ่หลังจากนั้นมาวันหนึ่งเขาได้ฝึกซ้อมลงนวมกับเพชรสมานสอสมานการ์เมนต์ปรากฏว่าพลาดท่าถูกชกเข้าจอประสาทตาทำให้ตาพร่ามัวไปพบแพทย์พบว่าจอประสาทตาเป็นรูทำให้มีภาพเส้นดำๆขณะมองตลอดเวลาแพทย์แนะนำว่าไม่ควรชกอีกต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัดถึงจะหายตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการรักษาเลยเขาคิดว่าถ้าเลิกชกมวยไปแล้วก็คงไปรักษาตาและอนาคตหลังเลิกชกมวยไปเขาจะเปิดร้านขายลาบส้มตำเพราะมีความสามารถด้านการทำอาหารอยู่แล้วหลังจากนั้นเขาได้ผันตัวมาทำธุรกิจเริ่มด้วยการขายลอดช่องโดยใช้ชื่อร้านว่าซุปเปอร์ลอดช่องที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองรสชาติหอมกลุ่นด้วยน้ำกะทิคั้นสดและน้ำเชื่อมกลิ่นขนุนที่หวานหอมแบบไทยๆเป็นสูตรพิเศษที่คุณแม่ของเขาพาทำตั้งแต่ตอนเด็กๆรสชาติหอมมันและหวานแบบมีเอกลักษณ์นอกจากนี้เขายังเปิดขายลอตเตอรี่ข้างร้านลอดช่องที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองร่วมไปด้วยอีกช่องทางโดยมีน้องนกภรรยาคอยช่วยและเป็นเบื้องหลังร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาและปัจจุบันหลังจากทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยประสบปัญหาโรคโควิดระบาดสถานประกอบกิจการต่างๆในประเทศสั่งปิดกิจการชั่วคราวทั้งตลาดและสนามมวยต่างหยุดให้บริการนักมวยอาชีพอย่างเขาก็ต้องหาทางแก้ปัญหาหลังจากสถานการณ์โรคระบาดโควิดดีขึ้นซุปเปอร์เจ๋งสอสมานการ์เมนต์ได้เปลี่ยนกิจการมาเปิดร้านอาหารอีสานโดยเขาได้รับการสนับสนุนทั้งเงินสถานที่และกำลังใจจากเจ้าของธุรกิจใหญ่ลูกพี่ของเขานั่นคือเสี่ยสมานบุญยอที่คอยสนับสนุนเขาให้โอกาสเขาได้เปิดร้านอาหารอีสานชื่อร้านลาบซุปเปอร์เจ๋งมีขายทั้งจิ้มจุ่มส้มตำลาบก้อยย่างทอดต้มอ่อมพร้อมเครื่องดื่มโดยเริ่มต้นนั้นเขาได้คุยกับเสี่ยสมานว่าอยากเปิดร้านอาหารอีสานเนื่องจากคิดว่า มันน่าจะช่วยประคับประคองชีวิตของเขาและครอบครัวได้ และเขามีฝีมือด้านทำอาหารเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยเสี่ยสมานเห็นด้วยกับความคิดนี้ จึงให้ทุนและบอกให้เขาไปเรียนรู้ฝึกฝนวิธีทำอาหารวิธีขายจากญาติผู้ใหญ่น้าของเขาเปิดร้านจิ้มจุ่มสอสะพานควายอยู่ที่ บี ที เอส สะพานควาย เป็นร้านดังรสชาติอร่อยมาก เปิดขายช่วงเย็นของทุกวัน บริเวณทางลงจาก บี ที เอส สะพานควาย คนแถวนั้นรู้จักดีสำหรับร้านนี้ หลังจากเขาไปฝึกฝนได้ประมาณหนึ่งเดือน เขาจึงพร้อมที่จะเปิดร้าน โดยเสี่ยสมานเป็นผู้สนับสนุน ปัจจุบันจากการขายที่ผ่านมาประมาณ สอง เดือน พบว่าผลตอบรับดีมาก มีลูกค้ามาอุดหนุนเรื่อยๆ ทุกวันชนิดสร้างงานสร้างรายได้ โดยเฉพาะคนในวงการมวยเดินทางมาอุดหนุนและรับรองคุณภาพ โดยร้านจะเปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน เมนูอาหารที่ร้านจะมีจิ้มจุ่มหมูเนื้อทะเล ประเภทส้มตำมีตำปูปลาร้าตำแตงตำถั่วตำซั่วตำไทยและตำป่า ประเภทของทอดย่าง มีคอหมูย่าง เนื้อย่าง ไส้ย่าง ไส้ตันทอด หมูเนื้อแดดเดียว ปากเป็ดทอด ประเภทลาบต้ม ลาบหมูเนื้อเป็ดก้อยน้ำตก ตับหวานต้มแซ่บแกงอ่อมลวกจิ้ม และเครื่องดื่มมีให้เลือกลิ้มลองหลายอย่าง พิกัดร้านลาบตั้งอยู่ที่สำเพ็งสอง หน้าบริษัทสมานการ์เมนต์ ถนนกัลปพฤกษ์แขวงบางบอน เขตบางบอนกรุงเทพ มีบริการโทรสั่งล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด หก เก้า ยังไงใครอยู่แถวนั้นสามารถแวะไปลิ้มลองฝีมือลาบนักมวยได้เลยนะครับ เจ้าตัวยินดีต้อนรับและให้บริการ เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวชีวิตการต่อสู้ของนักชกจากแดนลำดวน ซุปเปอร์เจ๋งสอสมานการ์เมนต์ นักชกผู้ไม่เคยย่อท้อ นักชกจากสล็อกกบาลคลา นครหัวเสือขุขันธ์ศรีสะเกษนักมวยไทยยอดนักสู้ทั้งการชกการเรียนการสู้ชีวิตที่เคยฝากผลงานฝีไม้ลายมือบนสังเวียนผ้าใบให้เราได้เห็นมีแชมป์การันตี ทางช่อง เจ ที วี muaythai ก็ขอให้กำลังใจเจ้าซุปเปอร์เจ๋งสู้ต่อไป และเชื่อเหลือเกินว่าเขาจะประสบผลสำเร็จในชีวิตต่อไปในอนาคตไม่ว่าด้านใดเนื่องจากความขยันของเขาเอง ยังไงทางช่อง เจ ที วี muaythai ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขตลอดไปสำหรับวันนี้ช่อง เจ ที วี muaythai ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามดูตามชมให้กำลังใจช่อง เจ ที วี muaythai ว่าคลิปหน้าจะเป็นคิวประวัตินักมวยคนไหน หรือท่านไหนมีนักมวยในดวงใจต้องการให้ช่องนำเสนอ พิมพ์คอมเมนต์มาแจ้งได้เลยครับสำหรับวันนี้ช่อง เจ ที วี muaythai ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ